มาแล้ว คราวนี้ได้ยินไหมอ่ะ
La boîte n'est pas le meilleur endroit pour trouver quelqu'un, alors je vais au bar. Mes amis et moi prenons des shots à une table et parlons doucement dans le noir.
Bonsoir สวัสดีนะคะ
Viens par là, j'aimerais simplement discuter avec toi. Fais-moi confiance, je ne mens pas.
คราวนี้ได้ยินไม่ ได้ยินบอกด้วยนะ แต่รอ ฟัง เพลงแป๊บนึงชอบ
Prends-moi la main, stop. Mets ma chanson au jukebox, viens danser avec moi.
วัน นี้ยังไม่ได้ฟังเพลงเลย
Et je chanterai, tu sais que je te veux.
ได้ยินแล้ว
Je sens que tu es fait pour quelqu'un comme moi. Allez maintenant, suis-moi.
ได้ยินแล้วเนาะ
Je suis sûrement folle, je ne sais pas. Dis-moi si je parle trop.
สวัสดีอีกรอบ นะคะ Bonsoir นะคะ
Allons danser, mets ton corps contre moi.
เจ็บคอ
Allez maintenant, suis-moi. Allez maintenant, suis-moi.
หนึ่งนะคะ
Je suis amoureuse de ton corps. On s'est attiré sans effort. Même si mon cœur l'est aussi, c'est mes yeux qui t'ont choisi. Hier soir j'étais dans tes bras. Il y a ton odeur dans les draps.
ได้ยินแล้ว
Chaque jour qui passe est un nouveau défi. C'est mes yeux qui t'ont choisi. C'est mes yeux qui t'ont choisi. C'est mes yeux qui t'ont choisi.
มา พอละ
C'est mes yeux qui t'ont choisi.
กำลังบ้าเพลงนี้นะคะกำลังฟังวนไปเลยเพลงนี้นะคะ คือชอบ คือชอบที่เพลงมัน catchy มันติดหูไง แล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เดี๋ยวแพรจะรีบไปรีบมารีบไปเพราะว่าเจ็บคอมากเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้สอนทั้งวันเลยนะคะวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่สอนตั้งแต่ 10 โมงเช้ายันแบบ เย็นเย็นเลยนะคะ <laughs> เย็นแบบเย็นมากนะคะ จนแบบพลังเราไหวไม่ไหวนะ แต่ว่า คอคือคอเราเริ่มจะพังแล้วนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเนื่องด้วยพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่ปิดรับสมัครภาษาฝรั่งเศสคอร์ส grammar วันสุดท้ายนะคะ ก็คือเริ่มเรียนพรุ่งนี้ละ แพรก็เลยสอนเรื่อง grammar ด้วยดีกว่า เพราะว่าแพรบอกว่าแพรสอนเนี่ย grammar พื้นฐานแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ ที่ได้เจอมันครอบคลุมหลายเรื่องไหมหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวแพรขอ เขียน แต่วันนี้จะสอนเรื่องอะไร ไม่ได้สอนเรื่องแบบเต็มเต็มแบบเต็ม max เหมือนในคอร์สนะ แต่ว่าจะหยิบมาเป็นเรื่องๆ ถ้าสอนหน้าเว็บจะหยิบมาเป็นเรื่องๆนะคะ อันนี้จะสอนเรื่อง ดูหัวข้อจั่วหัวว่าแบบเพิ่งทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จ อันนี้เป็นตองอะไร ตอง passé récent passé ที่แบบว่าเป็นอดีตที่ เพิ่งจบลงไปหมาดๆนะคะ คือฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จ ฉันเพิ่งดูหนังเสร็จ เราบอกว่าฉันเพิ่งดูหนังเสร็จใช่ไหม ที่เพิ่งจบไปเดี๋ยวนั้นน่ะนะ จะใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์กันเนาะ <coughs> เหมือนแรงหมดยังไงไม่รู้ เหมือนไม่ใช่ PRAEW ใช่ไหม คือแบบเจ็บ คือเพิ่งไปดึงฟันมา แล้วก็แบบว่ามันเกี่ยวเหงือกแพรวด้วย แล้วเจ็บเป็นร้อนใน แล้วก็แบบว่าเจ็บคอ <laughs> รู้สึกเป็นหลายอย่างนะคะ เหมือนจะแบบ เริ่มไม่ค่อยโอเคละ สวัสดีทุกคนค่ะ คุณอำนาจ สวัสดีค่ะ คุณอุ้ม bonjour ค่ะ bonsoir de Thaïlande นะคะ คุณจันจิรา สวัสดีค่ะ คุณดมอน คุณจันจิรา คุณวัทินีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย คุณคิกค่ะนะคะ นี่นะคะจะเรียนเรื่อง Passé récent นะคะ แพรจะมาอย่างกระชับไวนะ Passé ก็คืออดีตใช่ไหม récent récent ก็คือที่เพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆนะคะ ก็คืออดีตที่เพิ่งเกิดขึ้น เพิ่งจบลงไปหมาดๆนั่นเอง อย่างเช่น ฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จ ฉันเพิ่งดูซีรีส์จบ ฉันเพิ่งอะไรดี ฉันเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเพิ่ง หมาดๆหยกๆเลย โครงสร้างของมันทุกตองจะมีโครงสร้าง โครงสร้างของ Passé récent ก็คือ venir ค่ะ verbe venir ค่ะ บวกด้วย de นะคะ venir de ค่ะ แล้วก็บวกด้วย verbe ดิบแพลเขียนว่า verbe ดิบแล้วกัน verbe ดิบก็คือ l'infinitif l'infinitif ก็คือ verbe ดิบ verbe ดิบก็คือที่มันไม่ได้กระจายกับประธานตัวไหนเลย เป็นหน้าตาแบบไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันนะคะ หน้าตาแบบไหนก็คือเขียนลงไปแบบนั้นเลย วิธีการ อ่ะนะคะ มันแปลว่า ฉันเพิ่งจะทำอะไรเสร็จสิ้นไป อย่างเช่น ก่อนอื่นนะคะ เรารู้โครงสร้างแล้วว่าโครงสร้างมันคือ venir ค่ะ de แล้วก็ตามด้วย verbe ดิบ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพไม่เป็นไร อันดับแรกเรากระจาย verbe ให้ได้ก่อน กระจาย verbe คืออะไร การกระจาย verbe หรือผัน verbe หรือเราเรียกว่า conjugaison นะคะ conjugaison วิธีการก็คือเขียนประธานแต่ละตัวเลยทุกครั้งเวลากระจาย verbe ไม่ว่าจะตองไหน อดีตปัจจุบันอนาคต ให้เขียน pronom แต่ละตัวเอาไว้รอเลยนะคะ รอมันเลย มีใครบ้าง มี je มี tu มี il อันนี้ใหญ่เดี๋ยวแพลก็แยกให้ละกัน จริงๆ il elle on อะนะคะ มันเขียนบรรทัดเดียวกันได้ เพราะว่ามันกระจายเหมือนกัน แต่นี่แพลเขียนแยกให้ดูแล้วกันนะคะ จะได้แปลคนมันแปลคนละความหมายเขาผู้ชายหล่อนผู้หญิง il elle on นะคะ nous พวกเรา vous พวกคุณหรือคุณคนเดียวแบบสุภาพ il s นะคะ il มี s แล้วก็ elle มี s แบบนี้ การกระจายแต่ละตัว venir ค่ะ venir ค่ะ วิธีการกระจายในตองปัจจุบัน วิธีการกระจาย verbe venir ค่ะ ในตองปัจจุบัน ตอง présent ปัจจุบันก็คือ je viens นะคะ viens for fun je viens tu viens นะคะ viens เหมือนกัน il vient ออกเสียงเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าดูรูปมันนะ Il vient แต่ลงท้ายไม่เหมือนกันนะ ดูลงท้ายมานะคะ vient elle vient on vient เห็นไหม il elle on กระจายเหมือนกันนะคะ แต่แพลแยกปกติจะเขียนแบบว่าอยู่ในบรรทัดเดียวกันใช่ไหม แต่นี้แพลแยกให้นะคะ ใจดีปะ นะคะ อันนี้จะกระจายเหมือนกัน กระจายเหมือนกันนะคะ จะกระจายเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้แยกบรรทัดให้นะคะ แล้วก็ อ่ะ nous venons nous venons vous venez นะคะ อ่ะ ils viennent ils viennent เออ and อ่ะ แล้วก็ elles viennent นะคะ เอ้ย เดี๋ยวมันห่างกันเกินไป elles viennent เสร็จปุ๊บ พอเราได้เรากระจายอันดับแรกใช่ไหม เรารู้โครงสร้าง อ๋อ passé récent เนี่ยก็คือเป็นตอง เป็นการที่เพิ่งจบลงไปหมาดๆเพิ่งจะทำสิ่งนั้นเสร็จ โครงสร้างเราต้องรู้โครงสร้าง โครงสร้างของมันก็คือ verbe venir ค่ะ ตามด้วย de และตามด้วย verbe ดิบ พอเรารู้โครงสร้างปุ๊บ ถ้ากระจายไม่เป็นก็จบ เรารู้โครงสร้างเราต้องกระจายเป็นโดยอันดับแรกตั้งต้นไว้ด้วย pronom ก่อนแต่ละตัว ฉัน เธอ เขาผู้ชาย หล่อนผู้หญิง พวกเรา พวกเรา คุณ พวกคุณ คุณแบบสุภาพ พวกคุณหลายคน il มี s ก็คือเขาผู้ชายหลายคน elle มี s ก็คือหล่อนผู้หญิงหลายคนใช่ไหม คราวนี้ตามด้วยอะไรต่อ ตามด้วย de นะคะ ก็เขียนใส่ de เข้าไป de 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 ใส่ de เข้าไปนะคะ เขียนด้วยความขี้เกียจมากนะคะ de de อ่ะ แปลว่าคราวนี้ก็ได้ละ ฉันเพิ่งจะ เธอเพิ่งจะ เขาเพิ่งจะ vient de คราวนี้ตามด้วย verbe ดิบ verbe ดิบแต่ละตัว อันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้คำกริยาตัวไหนนะคะ คุณอยู่ที่ว่าคุณจะใช้คำกริยาตัวไหน อย่างเช่น ฉันเพิ่งจะกินเสร็จ คืออันนี้มันง่ายมาก ง่ายตรงที่แบบ แม่งแค่กระจายแค่ verbe venir ค่ะ จบปุ๊บ verbe ดิบตัวเนี้ย เราอยากใช้คำกริยาตัวไหน แม่งดั่งใจฝัน ดั่งใจคิดเลย ฉันเพิ่งจะกินเสร็จ หา verbe ดิบ เราเข้าไปใน dictionnaire ค่ะ dictionnaire หาคำว่ากิน ภาษาไทย ภาษาฝรั่งเศสแปลออกมาก็คือ manger เวลายกตัวอย่างทำไมต้องพูดคำว่าเรื่องกินก่อนตลอด <laughs> เรื่องกินมาก่อน เรื่องกินเนี่ย มันคือเป็นจิตใต้สำนึกไง อะไรที่พูดมาครั้งแรกคือเราจะนึกถึงสิ่งนั้นก่อน ก็เลยแบบอ้วนยัน mindset นะคะ mindset อ้วน <laughs> เลยอ้วนตาม นะคะ กิน manger เสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ venir ค่ะ de เรากระจาย verbe venir ตามประธานแต่ละตัวละ เมื่อแพลเขียน verbe อย่างนี้เมื่อไหร่ใช่ไหม v จุดก็คือมาจาก verbe venir ค่ะ นี่คือ verbe ดิบๆนะ แต่ verbe ดิบๆตัวนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะต้องกระจายกับประธานแต่ละตัวในรูปของ temps présent ก็คือปัจจุบันให้ได้ก่อน ตามด้วย de และตามด้วย verbe ดิบ verbe ดิบก็คือเราอยากให้มันเราเพิ่งจะทำอะไรจบ เราเพิ่งทำกริยาสิ่งไหนจบ เราก็ไปหาตัวนั้น เราอยากบอกว่าฉันเพิ่งกินเสร็จน่ะ เมื่อกี้นี่เองนะคะ โอ๊ย ฉันเพิ่งกินเสร็จเดี๋ยวนี้มาชวนกินอะไรต่อไปไปกินกัน <laughs> เนี่ยอ่ะเราก็หาคำว่ากิน กินคือ manger เติมไปได้เลย je viens de manger je viens de manger นะคะ je viens de manger ฉันเพิ่งกินจบ ฉันเพิ่งกินเสร็จ จบ จบ ทุกตัว ทุกตัวเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมงั้นแพลเขียนให้ดูแล้วกันจะได้รู้ว่ามันเหมือนกันจริงๆนะคะ แค่ประธานแต่ละตัวไม่เหมือนกัน กระจายกับ venir ไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมด Passé récent เป็น passé récent เป็น temps ที่ใช้ง่ายสุดมากๆนะคะ ง่ายสุดจริงๆเลยเห็นปะ Je viens de manger. Tu viens de manger. Il vient de manger. Elle vient de manger. On vient de manger. อะไรอีก Nous venons de manger. เห็นไหมสังเกตเหมือนกันหมด ไม่ง่ายเลย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ยากเลยไม่ง่าย เริ่มมึนตัวเองนะคะ Vous venez de manger. อ๋อ คุณเพิ่งจะกินเสร็จใช่ป่ะ Ils viennent de manger นะคะ แล้วก็ elles viennent viennent นะคะ viennent for fun viennent de manger แบบนี้ จบ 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 ง่าย คราวนี้เราต้องรู้แล้วแหละว่าคำกริยาเนี่ย จะต้อง อยากรู้คำกริยาตัวไหนเข้าไปใน dictionnaire แค่นั้นอะหาคำกริยาดิบๆ ไม่ต้องกระจายด้วยซ้ำมาเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้เลย เปลี่ยนข้างหลังนะคะ เปลี่ยนข้างหลัง แต่วันนี้จะให้คำกริยาที่แพลเตรียมมา เดี๋ยวอ่านข้อความก่อนนะคะ คุณ Cyril Cyril très bien expliqué merci beaucoup คุณนัชนันนะคะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ Bonsoir de Thaïlande นะคะ ตอนนี้ประเทศไทย il est minuit, il est minuit moins le quart ค่ะ Il est minuit moins le quart แปลว่าอีก 15 นาทีเที่ยงคืนแล้วนะคะ คุณนัชนันบอกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์8 ปีแล้วไม่ต้องพูดถึง คุณ Cyril il, elle, on is always the same ending. Il, elle, on a toujours la même termination. Oui, mais j'explique très simple, très pour clair. J'explique comme ça clairement pour les débutantes. Je pense que ça va mieux. นะคะเขาบอกว่า il elle on เนี่ยกระจายเหมือนกัน แต่ว่าแพลบอกไปแล้วขั้นต้นไงว่า ปกติแพลจะเขียนแบบนี้แต่นี่แพลแยกออกมาเผื่อบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะแบบทำไมต้องมาเขียนบรรทัดเดียวกันเนี่ย เมื่อก่อนแพลจะเขียนแบบนี้ใช่ไหม ตอนแพลเรียนก็อาจารย์ก็เขียนแบบนี้แหละ บางคนไม่รู้ไง แพลก็เลยแยกออกมาให้ เพราะว่ามันคือตัวเดียวกัน มันเหมือนกันเลยนะคะ แต่แพลแยกออกมาให้เห็นว่าแต่ อยู่บรรทัดเดียวกันแพลกลัวจะเข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าบางคนเพิ่งเริ่มเรียนอาจจะแบบ ถ้าไม่บอกละเอียดเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรก็เลยแยกให้ดูนะคะ il เขาผู้ชายคนเดียว elle หล่อนผู้หญิงคนเดียว on พวกเราแต่ว่ากระจายเหมือนกับพวกนี้ ดังนั้นทุกครั้งที่เขียนบรรทัดเดียวกันแบบนี้ แสดงว่ามันกระจายเหมือนกันแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปคำกริยาที่จะให้นะคะ คุณเจนะคะ Bonjour d'Angleterre ค่ะ d'Angleterre สวัสดีจากประเทศอังกฤษนะคะ c'est correct ได้ค่ะ Bonjour d'Angleterre ค่ะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษ คุณเพชรสรา Bonsoir je viens de Vietnam อ๋อ d'accord ค่ะ enchanté นะคะวันคำกริยาที่เราจะให้วันนี้ก่อนที่เราจะไปคือมีอะไรบ้าง Je viens de rentrer จดนะ จดและแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ อันแรก verbe rentrer แปลว่ากลับมากลับบ้าน กลับมานะคะ rentrer แปลว่ากลับบ้านก็ได้ กลับมาก็ได้นะคะ มีอะไรอีก verbe rentrer กลับ sortir ค่ะ sortir ค่ะแปลว่าออกไปข้างนอกนะคะ sortir ค่ะ sortir ค่ะ ออกไปข้างนอก ฉันเพิ่งจะออกไปข้างนอกเอง เธอจะเข้ามาหรอ ไม่มีคนอยู่บ้านนะ Je viens de sortir ค่ะ sortir ค่ะ ต่อไปterminer terminer แปลว่าสิ้นสุด เพิ่งทำอะไรเสร็จ terminer terminer je viens de rentrer je viens de rentrer je viens de sortir je viens de terminer แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ฉันเพิ่งจะทำอะไรเสร็จลงไปเนาะ อันนี้ไปหาเองจะไม่บอกทุกอย่างนะคะ คุณ Dupont bonsoir PRAEW bonsoir คุณ Dupont comment ça va พี่อ๋อยนะคะ bonsoir <laughs> พี่อ๋อยขยันมาก เรียนที่บ้านไม่พอจะเรียนที่นี่ต่อได้นะพี่อ๋อยขยันมากนะคะ พี่อ๋อยเป็นนักเรียนที่มาเรียนที่บ้านเนาะ ก็มาเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้ก็คือเพิ่งจบคลาสคอร์ส1ไป เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคอร์ส2นะคะ โอเค ไม่เหน็ดเหนื่อยเลยใช่ไหม เรียนเรื่อยๆ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ถ้าคนอยากจะเรียนแพลก็อยากจะสอน ถึงแม้จะแบบว่าจะเหมือนคนแก่ละ เริ่มปวดตามร่างกายเจ็บคอนะคะ ต่อไป verbe arriver arriver นะคะ ตัวนี้ตัว r arriver แปลว่ามาถึง ฉันเพิ่งจะมาถึงเดี๋ยวนี้เองนะคะ แต่ดูความพิเศษของมันนะคะ มัน venir de ค่ะ ใช่ไหม de venir ค่ะ de นะคะ แล้วมันตามด้วยสระเหมือนกัน de มันตามด้วยสระแบบนี้ มันต้องลดรูปให้มันนะคะ เป็น je viens d'arriver je viens D'arriver ฉันเพิ่งจะมาถึง Je viens d'arriver นะคะ Je viens d'arriver en Thaïlande il y a quelques minutes ฉันเพิ่งจะมาถึงประเทศไทยเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วนี่เองนะคะ อ่ะ ต่อไปนี่คือเพิ่งมาถึงนะ มี verbe อะไรอีก verbe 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 นะคะmanger นี่ไง แปลว่ากินนะคะ มีอะไรอีก Nettoyer nettoyer แปลว่าทำความสะอาด เนี่ย ใส่รองเท้าเข้ามาทำไม ฉันเพิ่งจะทำความสะอาดบ้านนะ Je viens de nettoyer la maison ฉันเพิ่งจะทำความสะอาดบ้าน ใส่รองเท้าเข้ามาเดี๋ยวตีขานะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ ให้เห็นภาพ ต่อไปappeler appeler ก็คือเพิ่งจะโทรศัพท์หาใครสักคน แล้วเขียนสลับทำไมเนี่ย เริ่มงงตัวเองแล้วเริ่มสลับที่ appeler ฉันเพิ่งจะโทรเรียกคำกริยาไม่ยากเลย เราสามารถเข้าไปใน dictionnaire ใน แอปพลิเคชัน เห็นนะ นี่ค่ะ Larousse นี่เข้า Larousse นะคะ เข้าพิมพ์แต่ว่าต้องเป็นอังกฤษ ต้องเป็นฝรั่งเศส ต้องเป็นฝรั่งเศส อังกฤษ อังกฤษ ฝรั่งเศสนะคะ นั่นแหละ ก็ไปหาคำกริยาเองก็คำกริยามีเยอะแยะมากมาย อยากใช้คำไหนนึกคำไหนขึ้นมาก็ใช้คำนั้น เฮ้ย ฉันเพิ่งจะดูหนังเสร็จอะ Je viens de regarder le film ฉันเพิ่งจะดูหนังเสร็จ Je viens de ใช่อันนี้ใช่ไหมใช่อันนี้ Je viens de แล้วก็หาคำกริยาเลยดูหนัง ดูก็คือ regarder regarder แล้วก็หาคำนามต่อเลยดูอะไรอะ le film le film ก็คือแปลว่าภาพยนตร์ Je viens de regarder le film ฉันเพิ่งจะดูหนังจบมาเองนะคะ หรืออะไรดี ฉันเพิ่งจะกลับมาจาก ฉันเพิ่งจะ je viens de rentrer du magasin du grand magasin ฉันเพิ่งจะกลับมาจากห้างสรรพสินค้าเอง Je viens de rentrer du grand magasin นะคะ อ่ะ ก็คือตามด้วย verbe ดิบ คือตรงนี้ verbe ดิบ verbe ดิบเสร็จปุ๊บ ตามด้วยคำนามนะคะคำนามที่เราต้องการ เพิ่งจะกินกินอะไรกินJe viens de manger un sandwich ฉันเพิ่งกินแซนด์วิชหมดไปอันหนึ่งเองนะคะ เนี่ยก็คือประมาณนี้ก็คือพยายามคิดประโยคสั้นๆ ง่ายๆ แต่อันดับแรกเราต้องรู้โครงสร้างก่อนนะคะรู้โครงสร้างแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นจริงๆอ่ะ วันนี้ก็บอกแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าแพลรู้สึกแบบเพลียมากเลยนะคะวันนี้สอนทั้งวัน นะคะ เอ้ย nettoyer อ่ะขอบคุณมาก เราก็ nettoyer นะคะ nettoyer ขอบคุณมากค่ะคุณบอลนะคะ merci เอ้ย อักษรเหรอ เอ้ยรุ่นน้องอ่ะ <laughs> อักษรศิลป์เพราะว่าเห็นชุดนะคะ เห็นชุดครุย แบบว่าอักษรศิลปากร รุ่นน้องนะคะ รุ่นไหนเอ่ย ของแพรรุ่น 41 เนาะ <laughs> nettoyer นะคะ nettoyer แปลว่าทำความสะอาดนะคะ nettoyer อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค <laughs> ต่อไปนะคะ ก็คือคำกริยาเนี่ยไปหาเอาเองได้นะคะ วันนี้รู้สึกเพลียมากแล้ว สอนตั้งแต่ 10 โมงเช้ายัน 5 โมง 6 โมง แล้วก็แบบ ตอบคำโอ้เยอะมาก วันนี้คือเนี่ยเบลอไปหมดแล้วนะคะ แบบเบลอจริงๆ ถ้าเกิดวันนี้ไม่ได้ตอบคำถามใคร หรือว่าในนี้มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าไม่ได้เตรียมเพราะอยู่ๆแบบเนี่ยจะเดินออกจากบ้านจริงเพื่อนนัดด้วยแหละ แต่แบบ คิดอยู่ว่าจะไปดีไหมเพื่อนนัดไปกินข้าวที่ตลาดเลียบด่วนนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปดีหรือเปล่าเพราะรู้สึกเหนื่อยมากเลย นะคะ ก็เลยแบบว่าอยู่ๆคิดขึ้นได้ก็เอามาไลฟ์นะคะ แล้วพรุ่งนี้แพลก็จะเปิด จะเริ่มคอร์ส grammar เป็นวันแรกนะคะ แพลก็เลยเรามาสอน grammar จริงๆแพลก็สอนหลายเรื่องใช่ไหมฟังพูด grammar อะไรแบบนี้แต่ว่าพอดีนึกขึ้นได้พอดีนะคะ ก็เลย มาสอน grammar เรื่องที่เพิ่งจะทำอะไร เรื่อง passé récent เนี่ยก็คือเพิ่งจะทำสิ่งนั้นเสร็จ ให้ดูว่า grammar เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าเราแค่ยังไม่รู้เท่านั้นเองใช่ไหมพอเรารู้แบบนี้ง่ายไหมใช้ง่ายไหมง่ายนะคะ ไม่ได้ยากแค่เราไม่รู้ เราไปปรับความคิดของเราก่อน ถ้าเรายิ่งคิดว่ามันยาก มันก็จะยากไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยก็แค่เรายังไม่รู้อะถ้าเรียนรู้แล้วมันไม่มีอะไรยาก นั่นแหละทำให้คุณเป็นก้าวแรกที่จะทำให้คุณเป็นประตูก้าวแรกที่จะทำให้ประตูก้าวแรก เป็นบันไดขั้นแรกที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนภาษานะคะ ไม่มีอะไรเป็นไป ไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด Tout est possible Tout est possible แปลว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ Tout est possible ทุกอย่างเป็นไปได้ Tout est possible ทุกอย่างเป็นไปได้นะคะ ถ้ามีคอนเน่ <laughs> นี่ดูการ์ตูนเยอะไปป่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาไลฟ์สั้นๆวันนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าหวังว่าหลายๆคนอาจจะได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์จากการใช้อันนี้เยอะ ให้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพิ่งเสร็จ เพิ่งทำอะไรเสร็จ เมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวนี้เองนะคะ เป็นอดีตที่เพิ่งจบลงหมาดๆนะคะ ยังแบบร้อนๆอยู่เลยนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ใครสนใจคอร์ส grammar นะคะ ที่จะเริ่มเรียนพรุ่งนี้เนี่ย รีบติดต่อมาใน inbox เลย เพราะว่า ก่อนถ้าเกิดว่าส่งมาตอนนี้แพลยังตอบได้อยู่ เพราะว่าแพลเริ่มจะน็อกแล้วไม่ไหวแล้วพรุ่งนี้ก็สอนแต่เช้านะคะ โอเค แล้วก็บนตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ Bonne soirée à tous นะคะ ขอบคุณที่เข้ามา แล้วก็เจอกันไลฟ์หน้าเนาะ แล้วก็ เจอกันไลฟ์หน้า Au revoir บ๊ายบายค่ะ เย้